พระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับช่วงพระคำนำพระพรนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันในหัวข้อเรื่องพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อนะครับ พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อนะครับ อยู่ในพระธรรมมัทธิวนะครับ บทที่ 6 ข้อ 31 แต่เราสามารถอ่านมัทธิวตั้งแต่บทที่ 6 ข้อ 25 ถึง 34 ได้นะครับ มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 31 บอกว่าเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่มนะครับ เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่มนะครับ พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นตอนที่พระเยซูสั่งพวกเรานะครับ ไม่ให้มีความวิตกกังวลหรือกระวนกระวายในสิ่งใดๆนะครับ หรือในสิ่งต่างๆ พี่น้องครับ เพราะว่าบางครั้งเรากระวนกระวายในสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นของชีวิตมากเกินไปนะครับ แม้ดูว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะไม่ได้คิดถึงสิ่งพวกนี้นะครับ ที่มีความจำเป็นในชีวิตของเรานะครับ เป็นความจำเป็นในระหว่างชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ แต่นะครับพระเยซูยังพูดถึงความต้องการของพระองค์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยนะครับ พี่น้องสิ่งจำเป็นต่างๆนะครับแม้แต่พระเยซูก็ยังพูดถึงเรื่องความจำเป็นของพระองค์นะครับ อย่างเช่นในเรื่องเงินที่ต้องจ่ายภาษีนะครับ ในมัทธิวบทที่ 17 ข้อ 24 ถึงข้อ 27 นะครับ พี่น้องครับให้เราทำใจให้สบาย ไม่ต้องกังวลในเรื่องความร่ำรวย ไม่ต้องไปเสียเวลากับความทุกข์ร้อนใจเกี่ยวกับสิ่งจำเป็นในชีวิตนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้พระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมให้นะครับ เมื่อเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนจำได้ไหมครับ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ใช่ไหมครับ ข้อที่ 33 แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พี่น้องครับตามที่พระวจนะนะครับ ได้เขียนไว้นะครับ การที่เราเกิดความกระวนกระวายนะครับ เรามีความกระวนกระวายเกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไรครับ เพราะเราพูดมันออกมานะครับ เพราะเราพูดมันออกมา ความคิดเคลือบแคลงสงสัยจะเกิดขึ้น แต่จะยังไม่นำไปสู่การทำบาปจนกว่าเราจะบำรุงบำเรอมันนะครับ และพูดออกมาจากปาก การพูดสิ่งต่างๆที่เราคิดอยู่นะครับ ที่เราคิดอยู่ในใจนั้นออกมานี่เป็นวิธีบำรุงสิ่งนั้นเป็นการบำรุงบำเรอสิ่งนั้น ดังนั้นนะครับ ดังนั้นจงอย่าพูดความคิดกระวนกระวายอะไรก็ตามออกมานะครับ พี่น้องครับ เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องระวังในสิ่งที่เราพูดออกมา พระเยซูเตือนเราให้พูดถ้อยคำที่กอบด้วยความเชื่อตามพระวจนะ แล้วผลลัพธ์ด้านบวกจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราพูดถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความสงสัยนะครับ ในที่สุดเราจะเชื่อในสิ่งที่เราพูดและเกิดผลด้านลบตามถ้อยคำที่เราได้พูดประกาศออกมา นะครับไม่มีคำพูดใดที่ออกมาจากปากแล้วไม่ส่งผลกระทบต่อเราถ้าไม่เกิดผลดีก็จะต้องทำร้ายเรา ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมันในสุภาษิตบทที่18ข้อ21นะครับเพราะฉะนั้นคำพูดของเราสามารถเป็นอาวุธที่ทรงพลังปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าออกมาและทำลายอุบายของพญามารได้หรืออาจจะเป็นบ่วงแร้วของมารร้ายก็ได้นะครับในสุภาษิตบทที่6ข้อที่2ได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้นะครับลองสำรวจสิ่งที่เราพูดออกมาปฏิเสธที่จะบำรุงบำเรอความคิดที่แสดงออกมาถึงความหวาดกลัวความวิตกกังวลต่างๆหรือความกังวลกระวายนะครับเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวในสิ่งที่ดีๆนะครับอย่าเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ความเป็นกังวลกระวายความวิตกกังวลออกมานะครับกับปัญหากับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับแล้วพยายามพูดนะครับพี่น้องแล้วพยายามพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อออกมาพยายามพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อนะครับความไว้วางใจนะครับความมั่นใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าออกมานะครับพี่น้องครับจิตสำนึกของเราก็จะมีความมั่นใจในพระองค์นะครับพระผู้เป็นเจ้าที่จะออกมาสำแดงสู่ภายนอกนะครับพี่น้องก็จะเกิดความเชื่อมีความวางใจแล้วก็สิ่งที่เราเชื่อนั้นก็จะเกิดขึ้นจริงตามสิ่งที่เราได้พูดได้กล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อนั้นออกมานะครับให้เราพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อออกมานะครับขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ